เป็นการเปิดคลิปที่อเนจอนาถพอสมควรนะครับผมเราเคยมาถ่ายกับพ่อเท่ง
ครับ
แล้วแม่มาลาเขาชวนมาบอกว่าว่างๆเนี่ยมาถ่ายหน่อยเพราะว่าร้านขนมจีนเนี่ยเปิดเต็มตัวแล้วใช่ไหมที่ตลาดเดอะคอย
เดอะคอย
และสัญญาแกไว้ดิยังไม่ได้มาตั้งแต่ตลาดเปิดเนี่ยนี่ปีใหม่เลยฮะ
โอ้โหเลยปีใหม่มาเดือนแล้วเนี่ย
โอ้โหเขินเลยอ่ะต้องรีบมาเลยอ่ะแล้วดูครับผมผ่านมาผมสะดุดกับป้ายนี้ด้วย อันนี้คือแนวนักร้องแนวอะไรเนี่ย พ่อเท่งยืนตัวแข็งปักเลย
ใช่ไหมป้ายหาเสียงไหม
อีก50 เมตรตรงไปนิดเดียวถึงแล้วขนมจีนแม่มาลาถึงก่อนตลาดเท่งนิดเดียวเนี่ยตลาดเดอะคอยตอนนี้ตลาดเดอะคอยเนี่ยกำลังสร้างแบบเต็มๆอยู่แต่ว่ามาชิมขนมจีนแม่มาลาก่อนเพราะว่าถ้าเราไม่มาเนี่ยรอบหน้าเข้าบ้านยากแล้วนะ
ก่อนตลาดเท่ง ครับ โอ้ยากเลย
โอ้ยากมากเลยอะ
ถึงเข้าได้ก็ไม่มีอะไรกินอ่ะกูว่า
อาหารก็ไม่อร่อยเท่าเดิมอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องทำตามสัญญาหน่อยถือว่าเช็คคุณภาพขนมจีนแม่มาลาด้วยดูว่าเขาทำอร่อยเหมือนตอนที่เรามากินตลาดเท่งตอนนู้นหรือเปล่า
ไปพูดอะไรพูดดีนะแกมองอยู่
ยิ้มตลอดเวลาแบบขวัญใจคนไทยจริงๆ50 เมตรถึงร้านปิดเนี่ย
เฮ้ยไม่ใช่อันนี้มันแค่10 เมตรเอง <laughs> นู้นตลาดเดอะคอยป้ายก็มีคุณไปเล่นร้านเล็กซะแล้ว
นี่กูตลกได้รางวัลเอเชียนะมึงให้กูเปิดเล็กนิดเดียวเองเหรอคุณชอบอะไรในขนมจีนแม่มาลา
ไอ้นี่ป่ะอะไรน้ำยากะทิ
น้ำยากะทิแม่มาลา
ที่เขาแซวกันอะทิชชู่อะ
เอาเหรอ
แต่ไม่อร่อยไงแล้วคุณชอบอะไร
ผมว่าแกงเขียวหวานขนมจีนแม่มาลาสุดยอด
เดือด
นี่ใกล้ขนาดเดินมาได้เลยเนี่ย
ทำไมไม่เอารถมาจอดตรงนี้วะเนี่ย
คนแม่กำลังงงมึงจะโชว์เดินทำไมเพื่ออะไร
เนี่ยเวลาถึงแล้วพี่เท่งเขาจะบอกแล้วแหละถึงแล้วเห็นนะ
เดี๋ยวเขาบอกถึงแล้วถึงแล้วนี่ก็เดินเข้ามาสบายๆเลยเนี่ย
เฮ้ยทิศน้อย
คุณดูป่ะ
มันเข้าวันที่25ป่ะ
25เนี่ย
เฮ้ยขอตั๋วฟรีไหม
เฮงเล่นด้วยเหรออ๋อพ่อเท่งเหรอพ่อเท่งตัดผมเหรอ
อ๋อไม่ใช่ นึกว่าไอ้เฮงอะ
ใครกำกับเนี่ยพ่อเลยป่ะ
พ่อมกลับเลย
โอ้โหคุณอ้ำ
อ้ำพัชราภาอุ้ยอนันดา
แล้วก็อนันดาทิดน้อยตำนานพระโขนงที่ไม่เคยมีใครเล่า
เอาดิ
25 มกรานะครับเดี๋ยวเราไปงานเปิดตัวก่อนดีกว่ามั้งผมว่าฮะ
มีรอบสื่อไหมเดี๋ยว
ผมว่าถ้าได้รอบสื่อเราเหมือนได้ดูฟรีไปเลยไงขนมจีนหมดยังครับ
ค่ะใกล้จะหมดแล้ว
โอ้ยเหลือเต็มเลย
โอ้โหเอา
อันนี้อะไรครับ
นี่น้ำพริกค่ะ
นี่ไง
นี่ไงน้ำพริกที่บอกอ่ะ
ที่คุณหาอยู่อ่ะ
เฮ้ยน้ำพริกคุณกินได้เพราะมันเป็นถั่ว
อันนี้อะไรครับเนี่ย
ปลาร้า
อันนี้ปลาร้า
อ๋อป่าปลาร้าอันนี้กะทิป่ะครับ
กะทิที่เขาแซวทิชชู่นี่ไง
คือน้ำยากะทิเนี่ยแม่มาลาสุดยอดที่เราไปกินกันที่บ้าน EP แรกๆอ่ะอันนี้อะไรครับเนี่ย
ใช่
เขียวหวานค่ะ
เขียวหวาน
ผมขออย่างละหนึ่งเลยได้ไหมมาไกลด้วย
รับตรงนี้แล้วก็ไปตักผักนะคะ
รับตรงนู้นปึ๊บตักผักตรงนี้
เอาตรงนี้ไหมตรงนี้ไหมเพลงเบาๆหน่อยไหมอ๋อมีผักอยู่
ผักเขาสดเรียบร้อยนะ
เฮ้ยแต่ตรงนี้ดูโป่งดูชิลอ่ะ
หลอกลวงประชาชนแล้วเนี่ยไอ้ถั่วฝักยาวถั่วฝักสั้นครับ
พวกยาวค่ะ
ถั่วฝักยาว
โกหกละ
อ๋อมันหั่นค่ะ
อ๋อเป็นหั่นมา
อ๋อมาหั่นสั้น
สวยสตองตัวแม่เจอรักแท้นายใจหล่อนี่ดูตรงนี้ยังไม่รู้ใครเป็นพระเอกนะเนี่ย
แต่มันสูสีนะถ้าแบบว่ามีเสน่ห์ติดร้ายๆหน่อยต้องเป็นอนันดาแต่ว่าถ้าใจดีต้องเป็นพี่เท่งนิดนึงเป็นไง
อ๋อไปรู้ดี
พ่ อขอตั๋วฟรีด้วย
ไอ้ไลน์บอกเฮงบอกขอตั๋วเลยโอ้ยตลกแดกฟรีอะ คุณดูดิ นี่น้ำพริกนะน้ำพริกนะ
ที่ใต้ก็มีอย่างนี้ใช่ป่ะ
มีครับผมว่าทุกที่น่าจะใส่พวกแบบลูกยอเข้าไปด้วย
ลูกยอคนคักนะเว้ยน้ำพริกอะ
ดูดิ
ดูดิ
ปกติน้ำพริกมันจะออกหวานๆหน่อย เฮ้ยอร่อย
เดือดเลยอ่ะ
อร่อยจริงๆเลยอ่ะ ข้นถั่วแบบ เดือดเดือด โอ้โห
แล้วแม่งหอมเลยนะหอมขึ้นมาเลยอ่ะเออ
ใช่ป่ะ นี่ไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยเนี่ย
จ้วงเดียวเลยนะ
เอาเลยนะเนี่ยแม่เพราะผมจะการลองชิมก่อนว่าไอ้น้ำพริกเขาเป็นประมาณไหนอ่ะ
เพราะล่าสุดที่เราไปถ่ายที่บ้านเราก็ไม่ได้กินนะขนมจีนไม่ได้กินก๋วยเตี๋ยวแทน
โอ้โห ขอลองย้ายมาชิมนี่นะ
ได้
เขียวหวานหน่อยดิ
โอ้โหละคำ
กลิ่นใช่สัตว์อ่ะ
โอ้แล้วเมื่อกี้คุณเปิดหัวมาบอกว่าเขียวหวานที่นี่ the best เลยนะ
เดือดเอาคุณลองดิ เดือดนะ
มันอวนอ่ะมันอวนอ่ะกลิ่นหอมแล้วมันอวนในปากนะ
ใช่กลิ่นเขียวหวานอ่ะมันจะมีความเป็นแบบหอมกะทิแต่ว่าการกินเขียวหวานกับขนมจีนอ่ะไอ้เหี้ยมันต้องแบบพอดีมากเลยนะเว้ย
เออใช่
แม่งถึงจะอยู่กับขนมจีนแล้วอร่อยถ้าคนทำตามสไตล์อ่ะบางทีมันจะข้นๆหรือแม่งไม่ก็ใสแล้วคนก็ชอบไม่เหมือนกันด้วยนะเขียวหวานอ่ะแม่งโหดผมไม่ได้กินไอ้นี่นานแล้วเดี๋ยวผมขอหน่อยแล้วกันนะ
อันนี้แหละที่เขาแซวกันที่บอกอ่ะ
เหรอ
เออข้นอย่างใส่ทิชชู่ไปอ่ะ
แต่ไม่ได้ใส่
ใส่ดิ
สุดตีนไอ้ที่อร่อยจริงว่ะเนี่ยเดี๋ยวผมขอลองอันนี้
อันนี้น้ำยาป่าปลาร้า
เหรอ คนชอบกินยาป่าว่าอันนี้เดือดเลย
เฮ้ยที่สังเกตทุกอย่างของขนมจีนอ่ะสังเกตว่าแม่งแบบมันแค่เหมือนเอาซุปอ่ะมากินกับเส้นเองนะเนื้อไม่ต้องก็ได้
ใช่ เออจริงๆไม่เนื้อไม่ต้องก็ได้นะ
เนื้อไม่ต้องก็ได้ขอแค่มีซุปมาเคลือบกับเส้น
เออว่ะ
อ๋อสูตรคุณคือต้องทำไข่ชิ้นเล็กๆแล้วคลุกไปเลยเหรอ
ไม่ขี้เกียจกินชิ้นใหญ่แค่นั้นเอง
อ๋อแล้วก็มีอะไรแม่
ไม่มี
อุตส่าห์ถามให้มันมีอะไรสักนิดหนึ่งเราได้ดึงเวลาอีก
ไม่มีอะไรเลย
อ๋อไม่มีกูขี้เกียจ
เฮ้ยพอกลับมากินรอบเนี้ย The best ของผมว่าแม่งคือน้ำพริกอันนี้เลยวะ เฮียแม่งดีจริงไอ้สัส
เฮ้ยทุกครั้งเขามีป่ะ
ไม่แน่ใจว่ะโหแต่แม่งอร่อยมากเลยอะ แนะนำเลยว่าให้รีบมากินก่อนคนจะเยอะกว่านี้นะผมแนะนำนะให้มาเช้าๆหน่อยเพราะวันนี้สมมติเรามาถึง3 โมงเนี่ยไม่แน่แม่งหมดไปแล้วนะเนี่ย
เวลาเปิดของเขาคือ 10 โมงถึง 6 โมงเย็น
ใช่ไหมจานละ50 บาทแต่พอชิมแล้วเนี่ยผมว่าจานละ50
จานละ50 บาท
บาทเนี่ยโอเคเลยนะ โอ้โห
โหแต่กูตาวาวนะน้ำพริก <laughs> วาวเลยวาว
เดือดมากอันนี้เดี๋ยวคุณลองชิมหน่อยไหม
ได้
ราชาขนมจีนเนี่ยอย่างคุณเนี่ยมันจะประมาณไหน
ทำไมกูมีหลายราชาเดี๋ยวให้กูเป็นราชาบะหมี่บ้างละตอนนี้คนคิดว่า <laughs> ชุนหัวทั้งประเทศไทยเป็นของผมอะ
ราชากะเพรา เหรอ
ของผมมีแค่สาขาเดียวนะครับ <laughs> ที่แปดริ้ว
แป๊บนึงไม่ใช่ของมึงด้วย
แค่ไปแซมๆเขาอยู่เฉยๆไม่เพิ่งได้เข้ามาดูแลกิจการอีกครั้งหนึ่ง
อ๋อ
ครับ
ลอง
มันอบอวนมันแบบว่าผมชอบรสชาติที่มันไม่แรงเกินไปอ่ะแล้วก็มันจะหอมพอดี
เพราะปกติบางทีมันจะเหม็นไอ้นี่นะปลาร้าถ้าคนทำไม่ดีอ่ะ
ใช่ อีกคำเลยอะ เจอขนมจีนแกงปลามันต้องลูกจีนเล็กๆเนาะ
ใช่ไหม มันกินได้หรือเปล่าอันเนี้ย
ผมได้เลยนี่มาที่น้ำยาป่า ปกติกินปลาร้าไม่ค่อยเป็นนะเว้ยแต่หลังๆแบบถ้าเจอปลาร้าเงี้ยได้ถ้าใครชอบ
ปลาร้าปรุงแล้ว
ปลาร้าปรุงแล้วไม่ต้องแรง
เพราะว่าถ้าปลาร้ายังไม่ปรุงอ่ะกลิ่นมันจะแรงนิดนึง
ใช่
ทั้งตีน
ตีนเปื่อยพอดี
เหรอเป๊ะเลยอ่ะ
เป๊ะเลยครับ
เขียวหวานครับคุณ กำเนิดนักชิมคนใหม่แห่งประเทศไทย
อันเนี้ยเขียวหวานเนี่ยถ้าใส่น้ำปลานิดๆอ่ะพอดี
เยี่ยมเลยอะแต่ของผมเนี่ยไม่ต้องใส่ผมโอเคเลย
ไม่ต้องใส่อ่ะผมติดเค็มหน่อย
option เยอะอยู่นะและเนื้อไก่มาแบบว่าใหญ่เลยนะดูดิ
ไม่เคยกินไอ้หัวปีอะเรียกหัวปีอะ
ใช่
ไอ้เหี้ยเหมือนกินรสมือแม่กูเลยแม่กูชอบทำนะ
เหรอแต่ของยายผมจะอีกรสนึงนะ
เหรอ เฮ้ยน้ำพริกอร่อยดีว่ะ
นะไม่แน่นะเนี่ยบะหมี่โหน่งบะหมี่ซุปกะโหลกหมาเผลอๆเงียบนะเนี่ยถ้าเจออย่างนี้ไปนะ เพราะว่าสจพ่อเท่งเขายืนอยู่ตรงนู้นนี่ถือว่าเรียกแขกได้เยอะนะ
ก็อาจจะดึงดูดแขกมากกว่าตรงนู้น
ใส่สูทสีน้ำเงินเลยไม่รู้ไปแนวไหนไม่ใส่สูทสีน้ำเงิน
ใช่
<laughs> คุณติดต่อน้องเฮงยัง
ผมติดต่อไปแล้ว
ขอไปดูทิศน้อยหน่อยเข้า25รอบสื่อ 23ว่าเป็นยังไง
ที่เมเจอร์ ครับ
เอางี้เดี๋ยวเราแวะไปนู่นนะดูภาพบรรยากาศวันเปิดตัวทิศน้อยหน่อยเพราะวันนี้ดูจากการรีวิวขนมจีนแม่มาลาเนี่ยผมว่าเราไม่ต้องรีวิวอะไรให้มันเยอะหรอกเพราะมันอร่อยอยู่แล้วเดี๋ยวแวะไปดูหนังหน่อย
ครับ
เอาคุณไปถ่ายฟุตหน่อย
แล้วก็ได้มาสักทีครับกับเนี่ยไม่ได้มาดูหนังทิศน้อยสักทีผมก็ดีใจที่เชิญผม
กูไม่ได้พูดเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
กูไม่พูดเลย
มากันต่อกันมาตั้งแต่นู่นน่ะเนาะไอ้นครนายกเสร็จก็มานี่กันต่อด้วยใช่ไหม
ก็รออยู่ร้อยทาตัวสีฟ้าอยู่
นั่นมันอวตารโอ้โหคุณก็พูดไปคุณจะแต่งตัวเหมือนไอ้ไข่ปะเนี่ยสักพักเหมือนไอ้ไข่ อาทิตย์น้อยเฮ้ยไข่อะไรวะไข่อะไร ไอ้ยังมองไปมองมากูก็ว่ากูเหมือนไอ้ไข่เหมือนไหมพี่
กูอะกำลังนึกอยู่ไอ้เหี้ยเหมือนเคยเห็นที่ไหนวะ
ที่ไหนวะไอ้เหี้ยแล้วไม่ใช่ทิศน้อยอ่ะ
อ๋อ
ไอ้ไข่
ใช่
โอ้ ตอนแต่งให้ก็ถามอยู่พี่มันจะไม่เหมือนไอ้ไข่เหรอวะ
นี่พกเหรียญพกอะไรมาปะเนี่ย ขอได้ไหวรับ
ขอได้ไว้รับ
ผูกคอนเซ็ปต์เป๊ะ
คอนเซ็ปต์เป๊ะ
ขอได้ไว้รับคุณ
ครับผม
อันนี้โปสเตอร์ขอดูเลยดิ
นี่
ทิดน้อยอันนี้คือเป็นเส้นเรื่องตอนไหนตอนที่คนไปขอหวยแล้วหรือว่ายังไง
ไม่ใช่ก็คือไปขอแล้วไอ้ไข่มันไม่ให้เนี่ยเฮ้ยอะไรวะไม่ใช่ อันนี้เส้นเรื่องของมันก็คือรัก
ลงไปในน้ำ
ลงไปในน้ำไปหาไข่เฮ้ยอันนั้นอวตารนี่ไอ้เหี้ยยังไม่ถึงหนังกูสักที
ผมอะไปกินขนมจีนร้านแม่คุณมาเปิด
ครับใช่ครับ
สัญญาไว้ไปยังไม่ได้ไปเลยพอไปมาก็
เหมือนเดิม
กูไม่เห็นขนมจีนกูเห็นแต่โปสเตอร์หนังพ่อมึงเนี่ย
<laughs> ก็ตอนแรกก็จะว่าเหลือไอ้ตรงป้ายเดอะคอยว่าจะเอาออกแล้วเอานี้แล้วแต่ว่าก็เอาของเอาไว้ก่อน
เฮ้ย มันมีอยู่ป้ายหนึ่งอะที่พ่อใส่สูทสีฟ้าบอกเอาออกแล้วเอาป้ายนี้ไปก็เข้าเหอะ
ป้ายไหนวะ
ยืนตัวแข็งปักเลยวันนี้ก่อนถึงร้านขนมจีน50 เมตร
อ๋อ
ใส่สูทสีฟ้า
ใช่ใช่ใช่
กูไม่รู้จะไปทางไหน
ป้ายเหมือนปิดทองลูกนิมิตอะแม่งเรียงกันเลยอะ ครับ
และแล้วก็มาถึง
มันคือโปรเจกต์หลายปีของพ่อซึ่งเขาก็คิดว่าเขาตั้งใจทำนะเพราะว่าพ่อนี่ไม่ได้กำกับหนังมา7 ปีแล้วไม่ได้กำกับเลยแล้วก็ไม่ได้เล่นหนังเลย
อันนี้คือมันเรื่องแม่นาคไหมเนี่ย
ครับเส้นเรื่องมันคือแม่นาคแต่ว่าจะเล่าความรักของทิดน้อยซึ่งเขาเป็นคนข้างบ้านแม่นาค
สรุปใครเป็นพระเอก
พระเอกเนี่ยจริงๆต้องบอกว่ามันเป็นกึ่งพระเอกกับพระรองดีกว่างี้ต้องบอกงี้ดีกว่าจริงๆแล้วพระเอกคือพี่มากกับนางนาคแต่ไอเนี่ยคือทิดน้อยไอทิดน้อยมันอยู่ข้างบ้านและทิดน้อยมันชอบนางนาคเหมือนกันแต่เขาเป็นเพื่อนรักกับพี่มากนะ
แต่เด่น อ๋อ เป็นเพื่อนกัน
นี่อีกนิดนึงก็ไม่ต้องไปดูหนังกูแล้วมั้งจะเล่าหมดแล้วเนี่ย
พี่ขอไฟล์ได้ไหม
โอ้โหแต่ขอบคุณมากๆพี่ที่มาดูเพราะว่าอยากให้มาดูแล้วเพราะว่ามันเป็นโอกาสที่ผมได้เข้าไปทำหนังแบบหนังใหญ่ครั้งแรกด้วย
กำลังจะถามว่าเรามีส่วนร่วมเข้าไปแอคในตำแหน่งไหนบ้างไหม
ก็ไม่ได้มีอะไรก็ไปยืนชี้ไม้ชี้มือในกองให้แอค
ก็สั่งได้คนเดียวสั่งพ่อเราแหละ
สั่งพ่ออย่างเดียวก็วันนั้นเป็นลูกผู้กำกับแต่เขาใช้ไปเอาน้ำไงเราก็ต้องไปเอาให้เขา
แล้ว ก็ต้องทำอย่างนั้นก่อนแหละ
ทำ
ไม่งั้นเดี๋ยวเรื่องหน้าคุณไม่ได้แล้วนะ คุณตำแหน่งอะไรคุณตำแหน่งอะไร
จริงๆเราก็ยังไม่ได้มีตำแหน่งจริงๆจังๆในนี้ดีกว่าต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องแรกแล้วผมมาคอยไกด์พ่อให้ในเรื่องของการวางแบบ
อ๋อ
character วางบทวางอะไรนิดหน่อยเพราะว่าพ่อเขาอาจจะเป็นผู้กำกับแล้วเขาอาจจะมีหัวในทาง production อาจจะเป็นแบบอีกยุคนึง
เขามีประสบการณ์ในการทำหนังมาแล้ว
ใช่แต่เราก็ค่อยๆไกด์แล้วก็มีพี่ต่ออีกคนหนึ่งชื่อว่าพี่ต่อเขาเป็นเหมือนผู้ช่วยพ่ออีกคนหนึ่งคนหลักๆเลยที่ช่วย
อ๋ออันนี้เราก็ไปเป็นเหมือนลูกมือก่อนแล้วก็เหมือนแบบเฮ้ยพ่อลองทำอย่างนี้
ดูเรื่องนี้ ใช่ครับ ใช่พ่อเฮ้
พ่อให้โอกาสแบบว่าออกไอเดีย
ยแบบนี้มันเป็นแบบนี้ดีกว่าไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆต้องบอกก่อนว่าผมมาเรียนมาทางพวกนี้อยู่แล้วเราเรียน
ใช่
production อยู่แล้วแล้วเราก็ได้มีโอกาสไงเราก็เลยเข้ามาทำจริงแล้วก็ YouTube ก็ถ่าย
คนเรียนทำหนังมาเลยนี่
จริงๆผมไม่ได้เรียนทำหนังพี่เรียนเป็นวิทยุโทรทัศน์ สื่อออนไลน์แบบว่า
เหรอ
business entertain พวกเนี้ยธุรกิจบันเทิงพวกอะไรพวกเนี้ย
อ๋อ
เราก็ได้มาทำแบบอยู่ในวงการหนังก็เนี่ยได้เข้ามาช่วยพ่อด้วยอะไรบ้างอันนี้กูวางได้ยังไง
คือเป็น
โชว์โปรโมทไง
หนังเข้ากี่วันเนี่ยวันที่25แล้ว
เข้า25ออก26ตอน4 โมงเย็นรีบไปดูรีบไปดู
โอ้โห ไอ้เหี้ยปิดไวกว่าร้านขนมจีนแม่งเหมือนกันนะ ไม่ทำไมปิดไวยัง่วะ
ก็อยู เรื่อยๆครับ
แล้วมีตั๋วมีเต๋ออะไรพี่ไหมเนี่ยไม่ใช่แบบเข้าไปแล้วเขาถามหาที่นั่งคุณนั่งตรงไหน
ก็คุณมารอบสื่อไงคุณเห็นตรงชั้นไหมล่ะชั้นข้างล่างที่เขานั่งกันนะที่เขาเดินออกทางเข้าน้ำอ่ะ
โอ้อันนั้นมันรอบเสือกเลยนะ ไม่ใช่รอบเสือนะมันรอบเสือกแล้วนะถ้าคุณให้ผมนั่งนั้นนี่คือรอบเสือกเลยนะ
มี ผมจองไว้โรงหนึ่งพวกเราหมดเลย
จริงเหรอ
จริงจริงจริง
ตอนกูถามตรงนะมึงลูกใครเนี่ย ทำไมมึงดูรวยรวย
ไม่ใช่คือเราทำรอบสื่อแล้วเราก็ชวนพี่ๆยูทูบเบอร์พี่ๆในวงการอะไรเงี้ย
ออกมา กันเพียบเลยนะ
มาหลายคนครับแล้วก็อยากให้เขามาแบบเป็นปากต่อปากด้วยอย่างคุณก็เป็นกระบอกเสียงให้ผมหน่อยว่าเฮ้ยดูแล้วเป็นไงคุณก็พูดไปว่าไปดูอวตารดีกว่านะอะไรอย่างเงี้ย
มา เพราะว่าผมรอดูอยู่ว่าเอ้ยจะมีหุ่นยนต์ไหมจะมีอะไรหรือเปล่า
กูว่าไม่ใช่ทิดน้อยแล้วเรื่องนี้
แต่ผมว่านานๆทำทีผมว่าเขาลงทุนจนแบบเอาให้เต็มที่อ่ะ
ใช่พี่ เต็มที่ ทั้งดารานักแสดงด้วยแล้วก็เราได้เบอร์หนึ่งอย่างพี่อ้ำแล้วก็พี่อนันดามาด้วยสำหรับหน้าหนังของเรา
ใช่ป่ะ
เราก็เต็มที่อะพี่เราก็โปรโมทเต็มที่ด้วย
ถ้าไม่ใช่น้องเฮงเนี่ยผมบอกเลยว่าผมไม่มีทางมาแน่นอน
อ๋อก็ไม่ค่อยไปอยู่แล้วใช่ไหมคุณดูหนังกลางแปลงวัดพระเงินใช่ไหมวันนั้นอะ
ผมว่า ไม่ผมโหลดบูเลมา
โหลดบูเลเปลี่ยนฟิล์ม
ไอตัวนี้มาก่อน 4K ยุคบูเล60 เฟรม
กล่องฟ้า
เอาคุณไม่
ฝากด้วยครับฝากด้วยทิดน้อยเราตั้งใจทำนะจริงๆอยากผลักดันหนังไทยให้มันไปไกลกว่าเดิมเราก็จะพยายามเต็มที่เลยอ่ะฝากด้วยแล้วกันทิดน้อย
น้อย เอาวิ่งเล่นก็บอกพวกพี่ได้
อะไรนะ ไม่ไปเดี๋ยว
กูบอกแล้วให้ดูนี่ไอ้ตุ๊กตาผี
ไปเดี๋ยว ไปเดี๋ยวฝากเลยฝากเลย
ไอ้เหี้ยโอ้โหรอบบางเฟรมหมดเลย เอาขอบคุณมากเดี๋ยวไปดูหนังก่อน
ของครับของครับเดี๋ยวลงไปดูข้างล่างกัน
อ่ะไป
ไป
ดูจบแล้ว
เรายัง
ไอ้เฮียรอหุ่นยนต์ตั้งนานไม่ออกสักตัว
หุ่นยนต์เอาแล้วคุณได้ไปน้ำมันสวยไงซีจีน้ำไปเฮียผิดเรื่องแล้วไอ้นั่นมันอวตารผิดเรื่องเลย
สุดยอดเฮ้ย
สุดยอดไหมเป็นไงบ้างพี่
ดี
เชิญชวนหน่อยสำหรับแบบชาว Bangkokciaga เฮ้ยคุณต้องพูดเพราะว่าคุณเป็นเหมือนหัวหน้าชาวเผ่า
เอาอย่างนี้เพื่อนๆผมเนี่ยไม่ได้ดูหนังโรงมาสักพักแล้วนอกจากไอ้อวตารเนี่ยแต่ว่าเรื่องนี้โอ้โหผมเซอร์ไพรส์มากเลยผมกำลังเล็งอยู่ว่าไม่จะฮาเหมือนแบบที่เราคิดไปว่าหมายถึงว่าฮาแบบไปเรื่อยๆไม่มี
ไอ คนทำเบื้องหลังอ่ะแม่งลุ้นยิ่งกว่าคนที่จะมาดูอีกกลัวคนไม่ฮาจังหวะฮาแม่งจะขำปะวะขำปะวะอะไรอย่างเงี้ย
ได้ปะวะ แต่ผมบอกเลยว่าไอ้เหี้ยไม่ได้ฮาพร่ำเพรื่อไม่ได้
มันมีเนื้อเรื่องของมัน
มันคือบางทีอ่ะเราดู บางเรื่องอ่ะมันแบบไอ้เชี่ยมันไปผูกกันตรงยังไงวะแต่ว่าอันเนี้ยไม่ยัดผมบอกเลยแล้วก็
มันยัด มันมีเนื้อเรื่องของมัน
ผมยอมเลยฉลาดจริงคือเนื้อเรื่องแม่นาคที่เป็น original อ่ะเราดูรู้เรื่องยังอยู่แต่ว่า
แล้วมาเล่ามุมนี้มันยังอยู่
แต่อาศัยช่องว่างนิดเดียวเองนะผม
นิดเดียวที่คนไม่ได้คิดอ่ะว่าไอ้เฮ้ยเพื่อนของพี่มากที่มันอยู่ข้างบ้านอ่ะ
ไอ้ก็มีอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือมันเล่าจนแบบมันรู้เรื่องอ่ะมันได้เฉยเลยเฮ้ยผมอยากให้ลองมาดูจริงๆผมยอมพ่อคุณจริงๆบททิดน้อย
อะไรอย่างเงี้ย โอ้โหนี่เขาอยู่ไหนเนี่ย
เปิดเบียร์กินแล้วมั้ง
<laughs> อยากให้รู้นะว่ารักแท้กับรักแท้ๆคุณจะเลือกใครเดี๋ยวค่อยมาดูหาคำตอบในโรงนี่โปรดิวเซอร์ครับโปรดิวเซอร์ผู้กำกับอีกคนนึงครับถ้าไม่มีเขาก็ไม่มีเรื่องนี้ครับเพราะว่าพ่อผมเขาเกาะติดคนนี้เลย
เฮ้ย วิ่งไปเลย เหรอโอ้โห เหรอแต่มึงห่วงหม้อมากเลยตอนหลัง
<laughs> ยอด
เอาแบบไม่อวยจริงใจ
จริง
จริงๆครับผมว่าเซอร์ไพรส์แบบช่องว่างที่แบบมันเล่านึกไม่ถึงนะผมกำลังคิดว่ามันเหลืออะไรให้เล่าวะมันยังมีเนาะผมยอมจริง
สุดยอดมากพี่ผมไปดูแต่ cutting มาวันนี้ผมประทับใจจริง
ผมยอมจริง
เราดูไม่มีเสียงไง
ๆพอมันมีเสียงบิวอัพมีอะไรแล้วมันแบบได้
ถ้ามีภาพผมขอนะพี่อย่าให้มันถือหม้อนะ
มีครับ ที่102
เหรอ
เอาแล้วเอาแล้ว
มึง เลิกห่วงหม้อมั่งนะไอ้เหี้ย
ทิ้งไว้ปมแล้ว ขอบคุณพี่ต่อมากพี่วันนี้หนังสุดยอดมาก
ครับผมเอาพักผ่อนเองพักผ่อนเอง
ครับ ยังไงฝากด้วยครับ25 มกราคมนี้
เนี่ยอัพคลิปว่า
ฝากด้วย
มาดูกันได้แล้ว
อัพอยู่เหมือนกันมาดูตามแจงแบดด้วยนะฝากด้วยครับ
อัพอยู่นะ
Bangkokciaga
ขอบคุณครับผมครับ